คลิปนี้ผมจะมารีวิวนะครับ น้อง Garcia นะครับ เป็นตัวที่กาชาได้มาแล้วก็ลองใช้มาระดับหนึ่ง ซึ่งอันนี้เป็นความคิดเห็นส่วนตัวของผม ซึ่งอาจจะไม่ถูกต้องเสมอไปนะครับ น้องเนี่ยเป็นแอดพูดง่ายๆ ถ้าพูดภาษาบ้านๆน้องเป็นแอดที่ไปล้วงหลังศัตรูนะครับ แล้วโจมตีเธอ เธอโจมตีด้านหลังก็จะแรงมาก เธอเดินค่อนข้างไกล ไกลมากอะเดินไกลมาก เอาไว้ไปล้วง เอาไว้เดินคล่องแคล่ว ไปตีนู่นตีนี่คล่องแคล่ว ที่สำคัญคือเธอสามารถที่จะล็อกเป้าแล้วก็จัดการศัตรูได้อย่างเด็ดขาดและรวดเร็ว แต่ข้อเสียของเธอคือเธอค่อนข้างบาง และก็จะต้องไปโจมตีระยะประชิด ซึ่งถ้าเกิดว่าไปคอนเทนต์ที่หนักหน่วง เช่นหอสูงๆเนี่ยเธออาจจะไม่เหมาะ เพราะว่าเธอจะโดนตีทีเดียวตาย คือเธอไปตีแล้วก็ออกมาไม่ได้ เธอตีห่างๆก็ไม่ได้อะไรเงี้ย เธอจะต้องตีระยะประชิดเท่านั้น ดังนั้น เธอเหมาะที่จะเป็นตัวที่ใช้ในคอนเทนต์ทั่วไป หรือไต่หอที่ ใช้เธอเข้าไปทำจังหวะสำคัญเท่านั้น แต่ว่าให้คุกวงในนานๆนี่ก็ต้องมีตัวช่วยแท้งนะครับ เป็นตัวแท้งมาช่วยยืนคู่กับเธอแบบรับ damage แทนอะไรเงี้ย จะเป็นอย่างนั้นไป แต่ว่าคอนเทนต์หอสูงๆ เธอก็ตีไม่เข้า เพราะว่ามันเป็นมอนมันแข็งมากนะครับ คือเราข้ามไปคอนเทนต์สูงๆไม่ได้อะมาอธิบาย skill ของเธอกันนะครับ skill อธิบาย2ฝั่งเลยแล้วกันนะ อันเนี้ยมันเป็น skill ทางซ้ายเนี่ยเป็น skill ล็อกเป้า ถ้าเกิดว่าเธอเดินไปไหนอ่ะ เธอจะล็อกเป้าศัตรูที่มีพลังโจมตีสูงสุด นะ เธอจะล็อกเป้าให้ตัวนั้นเนี่ย ลดเกราะไป 40% โดยอัตโนมัติเลยนะ เป็น skill ติดตัว ซึ่งเธอจะล็อกเป้าตัวที่อยู่ในระยะ 6 ช่องเนี่ย เธอจะล็อกเป้า1 turn ส่วนทางขวาเนี่ย เมื่อโจมตีไป เมื่อเธอไปโจมตีเธอจะได้ เกราะ 15% นะครับ ถ้าเกิดว่าเธอโจมตีและติด cri เธอจะได้เกราะ 25% อันนี้ก็เลือกเอา ผมอะเลือกทางซ้าย เพราะว่าผมมองว่าเธอไม่ได้ไปโจมตีบ่อยๆ เธอจะล็อกเป้า แล้วก็ไปโจมตีในแบบเอาทีเดียวให้ตายไปเลยอะ ซึ่งผมมองว่าทางซ้ายเป็น skill ล็อกเป้าที่ระยะ 6 ช่องมันล็อกระยะไกล แล้วก็อีกอย่างหนึ่งพอลดเกราะแล้วเพื่อนได้ประโยชน์ไปด้วย โดนลดเกราะแล้วเพื่อนลุมได้อะไรเงี้ย ทั้งส่วน2 skill นี้นะครับ เป็น skill ที่ผมอัพ2ฝั่ง เพราะว่าทีแรกผมชอบทางขวา แล้วก็ไปมาไต่หอผมลุยเดี่ยวไม่ไหวไง ทางขวาคือผมกะว่าเอาไว้ลุยเดี่ยวเว้ย มันทางขวาเนี่ยมันคือการใช้ให้กับตัวเองก็คือลดสถานะผิดปกติ3สถานะ แล้วก็ เติมเลือด 30% แล้วก็ได้ buff เนี่ย buff เพิ่มโจมตี 20 เพิ่มเกราะ 40 อะไรเงี้ย คือมันเตรียมพร้อมบู๊ได้นะใช้ได้หลายสถานการณ์ผมเลยอัพอันนี้ก่อน แต่ไปมาพอไปไต่หอสูงๆเนี่ย ปรากฏว่ามันบู๊ไม่ได้ไง มันบู๊อย่างที่ใจนึกเป็นแอด เป็นอย่างนั้นไม่ได้โชว์เดี่ยวไม่ได้ก็เลยมาอัพ skill นี้แทน นะ skill นี้คือเป็น skill ดึงศัตรูที่อยู่ระยะห่างออกไป4ช่อง ก็จะดึงศัตรูให้ลากเข้ามา แล้วลากเข้ามาตีหรือลากเข้ามาแล้วก็ให้เพื่อนถีบตกน้ำหรืออะไรก็แล้วแต่บางทีบางด่านไม่ใช่บางด่านอะหลายๆด่านเลยเราสู้ศัตรูตรงๆไม่ไหวเราต้องถีบมันตกน้ำใช่ไหมถีบตกเหวแล้วมันยันไปอยู่ในซอกหลืบที่เราถีบไม่ได้ไง เธอเนี่ยจะเป็นตัวที่ช่วยดึงมาในจังหวะที่เราอยากจะถีบได้นะครับเราก็จะดึงเธอมาปุ๊บให้เพื่อนถีบต่อเป็น combo นะครับ ก็อันนี้ก็จะ มีข้อดีอีกอย่างหนึ่งคือพอเราดึงศัตรูแล้วศัตรูตัวนั้นจะไม่สวนคืน ศัตรูบางตัวเช่นบอสมันจะมีการตีเคาน์เตอร์เวลาเราตีมันมันจะสวนคืนตีมันจะสวนคืน อันเนี้ยมันจะไปปิด skill นี้เลยเรา สามารถดึงเพื่อให้ ปิดการเคาน์เตอร์และให้เพื่อนลุมได้เพื่อนก็จะไม่ต้องกลัวมอนหรือบอสเคาน์เตอร์แล้วนะครับ ซึ่งบอสเนี่ยมันจะดึงไม่ได้นะ บอสส่วนใหญ่คือพอดึงแล้วมันจะไม่โดนลากเข้ามามันจะป้องกันการดึงแต่อย่างไรก็ตามมันจะติดไอสถานะนี้ครับ ปิด reaction ได้อันนี้ก็มีประโยชน์ในแง่ของการช่วยปิด reaction ของมอนหรือบอสนะครับแต่ว่ามันมีผลแค่1 turn นะมีผลแค่1 turn ส่วนอันนี้นะครับก็จะเป็นการช่วยโจมตี เดี๋ยวเอาทางซ้ายก่อนทางซ้ายคือเมื่อโดนโจมตีจากข้างหน้าหรือทางซ้ายเธอจะสวนคืนนะครับแต่ว่ามันใช้ได้ครั้งเดียวใน1รอบอันนี้มันเหมือนจะดีนะโดนตีแล้วสวนคืนโดนตีแล้วสวนคืนแต่อย่าลืมว่าคอนเทนต์ไต่หอสูงๆผมจะย้ำว่าไต่หอไต่หอเพราะว่าผมมองว่าไต่หอมันสนุกและท้าทายสำหรับผมผมไปบ่อยแต่ว่าคอนเทนต์ในเรื่องอ่ะ ผมมองว่ามันไต่ไปตามเลเวลเราอยู่แล้วอ่ะมันน่าจะไม่ลำบากอันนี้ความคิดผมนะ มันไต่ไปตามเลเวลเราอยู่แล้วมันน่าจะไม่ลำบากมากแต่ไต่หอมันข้ามเลเวลไง ยิ่งสูงๆมันข้ามเลเวล อันเนี้ย การตีสวนคืนในคอนเทนต์ไต่หอมันค่อนข้างจะยากนะครับเพราะว่ามอนมาตีแรงกว่าเราเยอะเราทีเดียวตายไม่มีโอกาสได้สวนคืนและที่สำคัญคือ มันสวนคืนแค่ทีเดียวตอนหนึ่งรอบเท่านั้น ผมเลยมองว่ามันไม่คุ้มที่จะอัพผมเลยมาทางซ้าย ทางซ้ายคือ เมื่อศัตรู ถ้าเราไปอยู่ใกล้ๆศัตรูในระยะ3ช่องใช่ไหมแล้วก็ศัตรูตัวนั้นมันเลือดต่ำกว่า 30% นะครับ ไอ้ตัวนั้นน่ะถ้าโดนเพื่อนโจมตีเราตัวน้องอ่ะจะช่วยไป ปั่นศัตรู ซึ่งการปั่นศัตรูเนี่ยมันจะเป็นการเจาะเกราะ แล้วก็ คิด damage เป็น 50% ของเลือดของศัตรูที่หายไป คือ ไอตัวเนี้ยหรือ skill เนี้ยมันมีเงื่อนไขอยู่คือ 1ศัตรูต้องเลือดต่ำกว่า 30% 2ศัตรูต้องอยู่ในระยะ 3 ช่องจากน้อง 3 เพื่อนต้องโจมตี ศัตรู พอโจมตีปุ๊บน้องก็จะช่วยปั่นนึกออกไหมการคำนวณ damage คือคำนวณจากเลือดศัตรู 70% ที่หายไป เข้าใจปะเข้าใจความหมายปะ แล้ว มันมีผลได้แค่1ครั้งต่อ1รอบ1รอบการต่อสู้1 turn อะพูดง่ายๆนะ มันมีผลแค่1รอบ ถามว่าเอ้ยแล้วมันมีประโยชน์ยังไงปกติเราฆ่ามอนแป๊บเดียวก็ตายไปมันก็ตายคือมันมีประโยชน์ต่อการสู้บอส เพราะว่าบอสที่มันเป็นบอสที่มันเป็น content หลังๆไม่ว่าจะเป็นไต่หอหรืออะไรก็แล้วแต่เนี่ยมันถึกมากเลือดมันเยอะมากแล้ว เราโจมตีธรรมดาเนี่ยแทบจะไม่เข้าถึงแม้ว่าเลือดมันจะเหลือต่ำกว่า 30% เราโจมตียังไงก็ไม่เข้า คือมันตายช้ามากอะแต่พอเธอมาช่วยปั่นเนี่ยแล้วมันคิด damage ตามเลือดที่หายไปเนี่ย มันคือ damage สูงมากไง มันไม่ได้คิดตาม damage ของเธอนะ มันคิด damage ตาม เลือดมอนที่หายไปดังนั้นมอนยิ่งเลือดเยอะยิ่งแรงอันนี้ผมใช้ปิด job ในการฆ่าบอสในการไต่หอหลายๆตัวถ้าใครได้ดูคลิปย้อนหลังนะครับคลิปที่ผมอัพไปเนี่ย อันนี้ก็เป็นสายที่ผมเล่นส่วนตัวส่วนไอ้ข้างบนนะครับ อันนี้ผมแปลนะเพราะผมยังไม่เคยเล่นแบบยังไม่เคยอัพผมแปลให้ฟังเฉยๆนะอันนี้ไปพิจารณาเองว่าดีไม่ดีผมรีวิวการใช้งานเหมือนข้างล่างไม่ได้นะครับ rank 7นะครับ Spinning Blade นะครับ Spinning Blade ทางซ้ายเนี่ยคือมันแปลว่า เป็น skill instant นะ skill instant คือใช้ปุ๊บคุณไม่เสีย action นะครับไม่จบ turn skill instant คือการเสีย select เป็น skill ดึงเหมือนกันคล้ายๆ skill นี้เนี่ยคล้ายๆ skill นี้เหมือนเป็น skill นี้อัปเกรด ดึงมา พอดึงมาปุ๊บ มี damage 70% แล้วถ้ากำจัดศัตรูตัวนี้ได้ ก็จะได้2 Energy 2 พลังงานนะครับ แต่ว่าไอ้ท่าเนี้ยข้อเสียของมันคือมันทั้งดึงและ damage แต่ข้อเสียของมันคือเสีย3 Energy เลยนะ แต่ถ้าเกิดว่าคุณ ดึงมาแล้วก็สังหารได้คุณจะได้ Energy คืน2อย่าใช้ว่าคำว่าฟื้นฟูเลยใช้คำว่าได้คืนดีกว่า ได้คืน2นะครับ อันนี้เหมือนจะมีประโยชน์กับ ตัวที่มันเป็นมอนกิกี้อ่ะ เวลาเราเคลียร์มอนกิกี้ทั่วไปอ่ะ ด่านทั่วไปที่มอนมันบางๆนะ จะได้ไม่ต้องเดินไกลเดินไปดึงเดินไปดึงอะไรเงี้ย ส่วนอันขวาเนี่ย เป็น skill ติดตัวบอกว่าถ้าไม่มีเพื่อนอยู่ใกล้ๆในระยะรอบตัว2ช่องเนี่ยเธอจะ พลังโจมตีและพลังป้องกันขึ้น8% แล้วก็ cri มากขึ้น 10% เป็น skill ติดตัว passive นะครับ ของ rank 8นะครับของ rank 8ทางฝั่งซ้ายเป็นการโจมตีธรรมดา คือ โจมตีศัตรู1ตัว เป็นการฟัน3ที 1 2 3 แล้วถ้าเกิดว่าศัตรูตัวนั้นเลือดต่ำกว่า 70% จะเพิ่มอัตราคริ 25% นะครับ ส่วนทางขวานะครับ เป็นการโจมตีธรรมดาเหมือนกัน คือเหมือนให้เลือกอะว่าคุณจะอัปเกรดการโจมตีธรรมดาของเธอเป็นแบบไหนนะครับ โจมตีธรรมดา โจมตีธรรมดา 100% แล้วก็ทำให้ติดสถานะปิด skill passive skill ติดตัวของศัตรู and inflict on into target before attacking อ๋อ คือ จะพูดว่าไงดี คือปกติอ่ะมันโจมตีธรรมดานะครับ แต่ถ้าเกิดว่าศัตรูตอนนั้นอ่ะเลือดต่ำกว่า 70% เนี่ยจะติดสถานะผิดปกติด้วย ไอสถานะปิด skill ติดตัวเนี่ยนะฮะด้วย ผมเข้าใจว่าถ้าศัตรูไม่บาดเจ็บ คือถ้าศัตรูเลือดเต็มอ่ะมันจะไม่ติดนะ ผมเข้าใจความหมายอย่างนั้นนะ มันเป็นการทำให้ศัตรูติดก่อนที่จะโจมตีนะครับ ถามว่าแล้วอันนี้มันมีประโยชน์ยังไง Passive Skill คือเป็น skill ติดตัวของมอน อาจจะเป็น skill บางอย่างที่มอนตัวนั้นมันอาจจะตอบโต้คืน มันอาจจะโดนตีแล้วก็มีแข็งหรืออะไรไม่รู้อะ skill passive อะมันจะต้องไปดูตรงนั้นว่า ในตอนที่เราเล่นถึงตรงเนี้ย มันมีศัตรูที่ใช้ skill passive ป่วนๆเยอะไหมถ้ามันมีศัตรูที่ป่วนเยอะ อันนี้ก็อาจจะมีประโยชน์ก็ได้ ผมก็ไม่รู้นะแต่ปัจจุบันนี้ยังไม่ค่อยได้ใช้เท่าไหร่ อันนี้ตี3ทีนะถ้าศัตรูมันเลือดต่ำกว่า 7% เราจะตี cri มีโอกาส cri นะ rank 11นะครับ rank 11ทางฝั่งซ้ายนะครับ คือเป็นการโจมตีกายภาพเป็นหมู่เนี่ยรอบตัวเนี่ยครับระยะ2ช่องเป็นกงจักรเนี่ยเป็นการปั่นนะครับ เป็นการปั่น แล้วก็ก่อนที่จะโจมตีเธอจะ buff cri 30% ก่อนเป็น skill ปั่นหมู่นะครับ แต่ว่าข้อดีคือข้อเสียคือ cooldown 5 turn เลยทีเดียวนะครับ ส่วนอันนี้นะครับ Hidden Executioner นะ ถ้าเกิดว่ารอบๆตัวเธอในระยะ 1 ช่องติดตัวเธอเนี่ยไม่มีเพื่อนนะเดี๋ยว within one of target ใช่ใช่ใช่ไม่ใช่รอบตัวเรา ในระยะ 1 ช่องรอบๆศัตรูรอบๆเป้าหมายถ้าไม่มีเพื่อนเรายืนอยู่ใกล้ๆศัตรูเลย จะทำให้ติดสถานะ become immune to any aura เดี๋ยวนะ inflict and and effect to โอเค คือมันเอาไว้ล็อกเป้าศัตรูที่อยู่โดดๆนะครับ ถ้าไอ้ศัตรูตัวนั้นมันไม่มีเพื่อนมัน ผมตีความว่าเป็นเพื่อนมัน มันจะทำให้ไอ้ตัวเนี้ยไม่ติดออร่าเพื่อน ไม่ได้ buff จากเพื่อน แล้วก็หลบไม่ได้ แล้วก็จะติด2 turn นะครับ ถามว่ามีประโยชน์ยังไงก็คือศัตรูบางตัว วงเล็บผมคิดว่าหลังๆเนี่ยบอส burst เนี่ยมันอาจจะมี คู่หู ที่ buff ออร่าให้ นะมีการหลบเก่งหรืออะไรก็ตามนะครับแต่ว่าถ้าเรามี skill นี้ แล้วเราไปอยู่ใกล้ๆไอ้ตัวนั้นมันก็จะไม่ได้ buff จากเพื่อนศัตรูมันจะโดนปิดออร่าปิดออร่าจากเพื่อนนั่นเองนี่ความหมายของมันนะแต่ว่ามันจะต้องเป็นศัตรูที่ อยู่โดดๆไม่มีใครติดมันนะครับ มันก็จะทำให้ศัตรูหลบไม่ได้ด้วยอะไรเงี้ย ล็อกเป้าอ่ะเป็น skill ล็อกเป้าติดตัวอันนี้เป็น skill ติดตัวนะ skill ติดตัว ซึ่ง พอดูแล้วเนี่ยมันก็จะสามารถเชื่อมโยงได้ว่าคุณจะ up อะไรนะครับ จะเห็นว่าส่วนใหญ่เนี่ยมันจะเป็น skill ล้วงนะ มันจะเป็น skill แบบอย่างอันเนี้ยเป็น skill ที่หามอนที่ มันโดดๆใช่ไหมไม่ติดเพื่อน อย่าง บางอย่างเนี่ย มันก็จะไปเชื่อมโยงกับพวก skill ดึงที่มันก็จะทำให้ มอนมันห่างเพื่อนอยู่แล้ว ห่างเพื่อนมันอ่ะนะ อย่างอันเนี้ยก็เป็นล็อกเป้า คือ มันเป็น skill เน้นหมายหัว เป็น นักฆ่าที่ล็อกเป้าแล้วก็จัดการตัวเป็นตัวไปนะครับ นี่คือตัวเธออ้อ ลืมบอกว่า skill trait ของเธอเนี่ยทำอะไรได้นะครับคือทุกๆ turn น่ะเธอจะเหมือนลับมีดอ่ะ เธอจะปั่นกงจักรเธอ แล้วมันก็จะทำให้ปั่นหนึ่งครั้งเนี่ย เธอจะปั่น turn ละหนึ่งครั้งพอครบถาม3ครั้งเนี่ยเธอจะได้ cri 15% นะครับเธอจะได้ cri 15% และทุกๆครั้งเนี่ยเธอจะได้ เพิ่มโจมตีและพลังป้องกัน 4% หมายความว่าถ้าคุณผ่านไป6 turn เนี่ยคูณก็6คูณ4เป็น20พลังโจมตี 24% พลังป้องกัน 24% สูงสุดนะแล้วก็เพิ่ม cri 15% เมื่อผ่านไป6 turn นะ คือเธอเป็นสาย แบบล็อกเป้าอย่างที่พูดนะครับถ้าเชื่อมโยง skill ในแผงนี้กับ skill อันเนี้ย เธอคือเป็นตัวที่รอเชือดในช่วง late game <laughs> เหมือนเป็นพวก carry ใน Dot อะไรเงี้ย ก็เอาไว้ล้วงศัตรูที่ อยู่หลังๆนะครับหรือว่าเข้าทำตัวที่มันถึกๆโหดๆหน่อย ในโหมดเนื้อเรื่องโหมดอะไรก็ได้แต่ว่าในโหมดไต่หอนะครับถ้ามันสูงเกินไปเนี่ยเธอก็ตีไม่เข้าคือไม่ใช่เธอคนเดียวอะเกือบทุกตัวตีไม่เข้านะจะต้องช่วยกัน ทำหลายๆอย่างนะครับถึงจะตีเข้าก็คือสถานะผิดปกติ ไฟเผา debuff นู่นนี่นั่นถึงจะตีเข้าแต่ว่า ไม่คุ้มแลกนะไต่หอสูงๆไม่คุ้มแลกเพราะว่าโดนตีสวนทีเดียวตายนะครับ สรุปแล้วในความคิดผมคือเธอเป็นตัวที่ เอาไว้ในสต็อกแล้วก็ใช้ในบางสถานการณ์บางด่านไม่ได้ถึงขั้นที่จะต้องเอาลงทุกด่านเพราะว่าบางด่านอย่างที่บอกมันเกินจะรับไหวจริงๆนะครับก็เลือกไว้ในสต็อกแล้วก็พอถึงด่านที่ผม คุณมองว่ามันใช้การได้คุณก็ค่อยเอาออกมาใช้นะครับผมใช้คำว่ากลางๆนะครับกลางๆก็ประมาณนี้ครับสำหรับรีวิวตัว Garcia ในมุมมองของผมนะครับก็ การจบการรีวิวตัวนี้ไปที่เท่านี้ครับ